สาม อาการสัญญาณคลอด สวัสดีค่ะชมพู่เองค่ะ ความสุขของคนที่ได้เป็นแม่นะคะ ก็คือการได้เห็นลูกๆเจริญเติบโต แข็งแรงมีพัฒนาการที่ดี ของชมพู่เนี่ยต้องถือว่าโชคดียิ่งกว่าถูกหวยอีกนะคะ แต่ว่าบางคนนะสิไม่ได้โชคดีแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่ต้องเผชิญกับภาวะคลอดก่อนกำหนด มันเป็นฝันร้ายของลูกที่อาจจะเกิดมาไม่สมประกอบ เป็นอันตรายต่อตัวคุณแม่ และยังส่งผลกระทบต่อคนในครอบครัวอีกด้วยค่ะแต่เราหยุดฝันร้ายนี้ได้ค่ะ เพราะเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทย ในพระราชูปถัมภ์ได้เห็นความสำคัญ รณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนดอย่างแข็งขันจริงจังและต่อเนื่อง แต่โครงการจะสำเร็จได้ก็ด้วยความร่วมมือของคุณแม่ตั้งครรภ์และคนรอบข้างที่เห็นความสำคัญของอันตรายภาวะคลอดก่อนกำหนด และถ้าทุกคนปฏิบัติตามคำแนะนำที่ชมพู่ได้ให้ไว้นะคะ ก็จะป้องกันการเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ เอาล่ะวันนี้จะสรุป สาม อาการที่เป็นภาวะคลอดก่อนกำหนดให้ได้ฟังมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีอาการท้องปั้น ท้องแข็ง ปวดหน่วงท้องน้อยค่ะ สอง มีน้ำใสออกสีเหลืองที่ไม่ใช่น้ำปัสสาวะออกจากช่องคลอด และ สาม มีเลือดสดไหลออกจากช่องคลอด เพราะอาการเหล่านี้นะคะ เป็นสัญญาณเตือนภาวะคลอดก่อนกำหนด ต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะคะ พวกเราต้องร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว